มีแต่ความสุขเจอแต่สิ่งดีดี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง
อะไร
อย่าเพิ่ง ค่ะอย่าเพิ่งค่ะ หนูหา แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ง่วงไม่ได้นอนยังอัดเพลงอยู่เลย
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
อยู่ในตู้เน่ากัน เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
เอาอีกแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
เรามา
ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโคตรๆนะครับผม
ช่วยลำหน่อย
<laughs> คิดถึงทุกคนเหมือนกันพอดี
อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งนะคะ มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยไม่ได้นอนเลยวันนี้ผม
อ่ะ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 
ทำนู่นทำนี่ทำเพลง สนุกดี
เฮ้ยวันนี้หนู คุยเล่นกับเบสด้วยอยู่ตรงนี้แหละ เบสบอกว่าที่นี่คือบ้านเราไม่ใช่บ้านพี่แน็กแหละ
อืมเห็นอยู่ อัดเพลงอยู่แล้วก็ อืม
อ่ะอ่ะ
เช้าตีสามอีกแล้วโอ้นี่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีอร่อยมากเลยที่ขายล่าสุดอ่ะอร่อยจริงๆกินไปเป็นสิบ สิบซองเลยแย่งกันกิน
ที่เป็นซองเหรอคะ
อืม มีแก้มแล้วดูเด้ เพื่อหืมกลิ่นน้ำตาลยังเหม็นเลยมันนอนเก้าอี้ไหนวะ ความเป็น ไหนปรับได้ยังเนี่ย
หนูลืมอ่ะ
ไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้
เฮ้ย ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ Merry Christmas ค่ะ เดี๋ยวพี่จะอยู่อย่างเงี้ย
ปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุข
ไปไม่ได้อ่ะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเมื่อวานกับวันนี้น่าต้องไปโบสถ์ตอนนี้ไม่ได้ไปโบสถ์ละ
ไม่ไปโบสถ์นี้ต้องร้องเพลงใช่ไหมคะหนูเคยเห็น
ยี่สิบเจ็ดมาร้องเพลงไหมเนี่ย
ร้องเพลงอะไรคะ
ยี่สิบเจ็ดไอเบสมีขายของ
จริงจังหรือว่าจิงโจ้
ยี่สิบเจ็ดไอเบสมีขายของ
พี่ทำอะไรคะไม่นอน
อัดเพลงอยู่เลย
พี่คุยคุยกับ คุยกับ
อัดเพลงปีใหม่อยู่นะครับก็เดี๋ยวเสร็จรีบปล่อยให้เพื่อนๆได้ดูกัน อยู่สกปรกมากเลยพี่ คิดถึงคิดถึงทุกคน คิดถึงทุกคนครับผม
เอ้า โอ้โหแค่ ยังไม่ได้ที่คุยเลย โอเค ไปแล้ว